ตัดต่อก็ยังบ่เข้าใจปานใดจ้ะบางทีก็ลูกสาว ลูกสาวหล่าช่วยอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลาดอกลูกสาวหั้นเขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขาเนาะจ้ะบ่ค่อยมีเวลามาสุงสิงกับแม่เท่าใดกำลังอยู่ในวัยรุ่น ติดแต่หมู่ไปแต่กับหมู่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งยากที่เขาสิมีเวลามาเฮ็ดให้เขามาเฮ็ดให้ก็แบบว่าจั่งใดดอกเฮ็ดให้ไปคลิปหนึ่งคลิปคลิปที่แล้วเนาะจ้ะเขาเฮ็ดให้ไปก็เพิ่นบอกว่าเฮ็ดอัดไว้จะได้จะมาเฮ็ดให้ว่าซั่นว่า <laughs> บ่ค่อยมีเวลาดอกลูกสาว อันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณที่เข้ามาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งยายาสิมากินข้าวมื้อนี้อีก <laughs> กินข้าวกับหยังวะติอันทอดเนื้อแดดเดียวกะทอดเนื้อแดดเดียวแล้วก็ไข่ต้มลูกหนึ่งเนาะจ้ะอันน้ำพริกอันส้มผักจ้ะน้ำพริกส้มผักเฮ็ดแบบชาวเหนือเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเบิ่งคลิปเขาเจ้าชาวเหนือคนเหนือเขาเจ้าเฮ็ดเนาะจ้ะก็เลยนึกอยากกินคือเขาเจ้ามันเป็นตาแซ่บก็เลยมาเฮ็ดยายาว่ามันแซ่บดีอยู่จ้ะเพราะว่ามันจะหอมหมักแคนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบางคนคนอีสานเนาะบางคนเขาก็จะบ่ชอบกินหมักแคนมันก็จะเป็นคิ้วเนาะเขาเจ้าว่าเนาะแต่ว่ายายาชอบกินมักกินรู้สึกกินแล้วมันรู้สึกว่าดีไหมจ้ะบางทีถาดยายาสิให้กับหมักแคนบ่ <laughs> อันตำแจ่วส้มผักคือส้มผักนะคะมันส้ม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 หลายๆแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มาปั่นมุนๆปั่นมุนๆแล้วก็เฮาก็จะมาต้มเคี่ยวเขานะจ้ะเฮ็ดแบบคนเหนือเขาเนาะจ้ะน้ำพริกคนเหนือเขาเคี่ยวเขาแล้วเฮาก็มาต้มเคี่ยวเขา <laughs> ต้มเคี่ยวเขามันน้ำงวดแล้วก็เฮาก็มาเก็บไว้ในตู้เย็นเฮาอยากกินเฮาก็มาตำกินเทื่อละน้อยเนาะจ้ะตำกินแบบนี้คือว่าแบบคนอีสานเฮาเฮ็ดก็ได้น้ำพริกส้มผักแต่ว่าคนอีสานเฮาผัดสิบ่เอามาซาแต่แม่เฮ็ดให้กินแต่น้อยเนาะจ้ะส้มผักนี่เวลามันส้มสูแล้วนะเห็นแม่เรามาตากแดดไว้จ้ะตากแดดแล้วมาตำใส่บักพริกน้ำพริกตาแดงเนาะจ้ะแต่ว่าใส่ส้มผักมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงแล้วก็ผักชีอันหอมป้อมเนาะจ้ะโรยนะมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงได้จ้ะมันก็สิส้มส้มมันก็สิแทนส้มได้นั่นมันก็แซ่บแล้วก็อันป่นปลาแซลมอนจ้ะป่นปลาแซลมอนกับผักก็มีเท่านี้มีหลายอยู่แต่ว่าบ่บ่หอบออกมาจ้ะ <laughs> กินซ้ำนี้เพราะว่าหอบออกมาแล้วมันก็เหลือแม่จ้ะผักแม่ถั่วลันเตาก็เต็มสวนอยู่บ่ได้ไปเก็บเอากินเท่านี้ก็พอเนาะจ้ะอืมมะเขือปลูกเอาเอามาหลายมันก็กินบ่เบิดแม่จ้ะผักแม่อันลวกหมักอันซูกินิเนาะจ้ะเนาะ ตัดออกครึ่งหนึ่งหน่วยบักง่ายหนึ่ง ทอดเนื้อแดดเดียว นึกอยากกินลองสองสามมื้อหันแดดมันร้อน น้ำพริกส้มผักแซ่บอีหลีจะเฮ็ด เฮ็ดแบบคนเหนือ ติดตามช่องคนเหนืออยู่จ้ะ ผู้ใดเป็นคนเหนือมักเบิ่งเพิ่นมักกินอาหารเหนืออยู่จ้ะ แซ่บทุกอย่าง มาเด้อจ้ะทุกคนมาเด้อจ้ะกินข้าวนำกันเด้อจ้ะ สิบเอ็ดโมงจ้ะ สิบเอ็ดโมงสวีเดนเนาะจ้ะ ตอนนี้ อยู่เมืองไทยก็ประมาณสี่โมงแลงเนาะจ้ะ จักหน่อยก็ได้เปลี่ยนเวลาละมันเดือนตุลา ก็สิห่างกันหกชั่วโมงจ้ะ มันเป็นเวลาห่างจากเมืองไทยหกชั่วโมง เมืองไทยเขาจะไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เวลาจะไปก่อน แกงเห็ดถ้วยเก่า เอามาอุ่นกินจ้ะ มาได้จ้ะทุกคนมากินข้าวข้าวเหนียวปั้นกับอันเนื้อ แดดเดียว มันก็แซ่บดีจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เพื่อนๆชาว YouTube ผู้ที่ใดที่เข้ามาเบิ่งที่ยังบ่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ก็ ขอกำลังแรงใจในเด้อจ้ะขอกำลังแรงใจกด Subscribe ให้ยายา กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์ที่แบบว่ามันบ่เป็นสแปมคือเขาเจ้าว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เข้ามาเบิ่งให้ก่อนจักสามนาทีสี่นาทีเราค่อยกดเด้อจ้ะเด้อ ยายาก็สิเฮ็ดคือกันจ้ะจะพยายามเบิ่งแต่ว่าส่วนมากยายาเบิ่งของแต่ละคนน่ะเกือบจบคลิปเกือบจบคลิปทุกทุกคนเลยจ้ะ ยายาสิเบิ่งไปก่อน แล้วก็เขียน คอมเมนต์ไป แต่ทุกคนก็น่าฮักกันทุกคนเนาะแต่เนาะช่องของแต่ละคนกับประสบการณ์ประสบ ชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งกันและกัน ประสบการณ์ แชร์ชีวิตประจำวันเนาะค่ะจะว่าจะว่าก็ จะว่าไปแล้วก็คือเป็นชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ การกินข้าวกินน้ำ คือกัน เป็นบุคลิกที่ว่ามันก็บ่มันก็ต่างกันแน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ละคนมันก็บ่คือกันแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ของตัวเองเฮาก็ว่ากันบ่ได้ แล้วแต่ไผมันเนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นความรู้ให้เฮาได้รู้ ได้ศึกษา กันไปแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ มี YouTube นี่ก็แม่นจะแม่นดี บ่เหงาเท่าใดเนาะจ้ะ ได้มีเพื่อนคุยเพื่อนเว้าเนาะจ้ะเนาะตอบคอมเมนต์ผู้นั้นตอบคอมเมนต์ผู้นี้แหน่ เบิ่ง ผู้นั้นเบิ่งผู้นี้แหน่ ก็แชร์ให้กันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเมืองไทยเท่าใดก็แฮ่งคิดฮอดบ้านเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอด เมืองไทย อีกจักหน่อยนี่ก็สิกำลังสิเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิจ้ะ อากาศก็เริ่มเย็นละ แล้วก็เริ่มมีอั่นมืดเข้ามาไวแล้วจ้ะ ถ้ายามหนาวนี่สิบ่ค่อยมียามกลางเว็นนะจ้ะ อยู่สวีเดนเนาะ สิบ่ค่อยมีเวลายามกลางเว็น มีประมาณสองชั่วโมงก็จ้ะ ที่มันแจ้งนะ นอกนั้นก็มืดเบิด มีแต่กลางคืนจ้ะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็มีแต่หน้า ถ้าหน้าร้อนนี่ก็มีแต่ มีแต่แจ้งแหมจ้ะ มีแต่กลางเว็นแหม ช่วงอันมิถุนากรกฎาจะมีแต่แจ้ง จะเกิดเป็นกลางเว็นน่ะส่วนหลายนะจ๊ะเนาะ มาได้จ้ะทุกคน อืม อืม เขาก็ป่น ป่นปลาแซลมอน แซ่บแซ่บ กินกันยังก็แซ่บไปดอกยายามักอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เฮาเกิดมากับหันใหญ่มากับหันมันก็ชินไผชินมันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆส่วนมากยายาบ่ได้ไปไสหรอกจ้ะ อยู่แต่บ้าน เฮ็ดงานอยู่บ้าน เฮ็ดงานอยู่บ้าน ไปซื้อกับข้าวก็ไปทุกวันศุกร์จ้ะ ซื้อมาใส่ตู้เย็นเอาไว้ ใส่ฟรีซไว้แหน่ไปกับพ่อบ้านเพิ่นน่ะ มาเด้อจ้ะทุกคนมากินข้าวนำกันจ้ะ กินข้าวซุ่มกันนะจ๊ะเนาะ อยากกินสตอก็บ่มีสตอให้กินดอกจ้ะ อยู่เนี่ย บ่ได้อยู่ในเมืองจ้ะ อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกมันดีแล้วมันจะได้ประหยัดนะจ๊ะเนาะ <laughs> ถ้าอยู่ในเมืองนี่อิหยังก็อยากกินอยากซื้อ ผู้ใดเปิดใหม่ ช่องใหม่ก็ มาแล้วจะมาจับมือกันจ้ะ Yaya เนี่ยก็เปิดบ่โดนดอกจ้ะ เฮ็ดหยังก็ทันได้เป็นอยู่จ้ะ อัปโหลดต้องธรรมดาเนี่ยจ้ะบ่มีลวดลายหยังนำเขาดอก จังใดก็ขอบคุณหลายๆแล้วจ้ะขอบคุณทุก กำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกแล้วจ้ะขอบคุณมากๆ เป็นเพื่อนกันต่อไปจับมือกันนานๆนะจ๊ะเด้อ เพื่อนกันแล้วกันตลอดไปจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะบ๊ายบาย